คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจคุณเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคุณหน่อย เขาคือใครนะคะ สองดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะธาตุดินมังกรมุกสุกันนะคะ แล้วก็ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน จริงจัง จริงใจ หนักแน่นมั่นคงขยันนะคะ เป็นคนขี้อ้อน เป็นคนอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครด้วยนะคะ แม้ว่าจะดูเป็นคนขี้อ้อน ชอบการอ้อน ชอบการเอาอกเอาใจ แต่ก็เป็นคนที่ใจร้อนคนหนึ่งนะคะ ถึงเวลาที่จะร้อนขึ้นมาก็ปุบปับฉับพลันเหมือนกัน แล้วก็ปิดกั้นปิดตัวเองด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นคนที่รักใครรักจริง เปิดใจให้ใครยาก เพราะว่ารักแล้วก็คือรักจริงๆ ไม่รักล้อเล่น กลัวความเจ็บปวด กลัวความเสียใจ เปิดใจให้ใครยาก เพราะเวลาที่ได้รักใครแล้ว อาจจะดำดิ่งหรือว่ารักแล้วก็คือรักเลย ทั้งรัก ทั้งหึง ทั้งหวง พลังงานที่ขึ้นมาในตอนนี้เหมือนยังปิดกั้นตัวเอง ยังล็อกประตูหัวใจตัวเองอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าใครที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคุณนะคะ ขอพลังงานของคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคุณหน่อย สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดทพลังงานของคนราศีพิจิก เดอะซันพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ เป็นคนที่มีอิสระในตัวเองมากๆ หรือว่าจะเป็นคนโสด โสดผ่านเรื่องราวแย่ๆ ความรักที่ผิดหวังที่เสียใจมาก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นคนโสดแบบโสดแบบโสดสนิทมากๆ โสดมีความเหงา โสดอยากมีใคร โสดอยากมีคู่ก็ได้นะคะ โสดอยากมีครอบครัว มีคนรัก มีความรัก อยากได้โอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ใช่ คนของใจอยากเริ่มต้นใหม่นั่นเอง พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่ชัดๆ เคลียร์ๆมากๆ แล้วก็พร้อมชนประชะดะด้วยนะคะ หากว่าชอบใครก็คือแสดงออกแบบชัดเจนจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ กล้าได้กล้าเสียพร้อมเสี่ยงพร้อมลุยด้วยไม่กลัวอะไรเลยนะคะ อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ตอนนี้อาจจะเป็นคนโสด โสดผ่านการเลิกลา โสดความรักที่ผิดหวัง มีความเหงาในหัวใจอยากมีใครสักคน แต่ว่าใครสักคนของเขาก็คือคนที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น คนที่จะทำให้เขาได้พบเจอกับความรักที่แท้จริงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วคุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ คนโสด2คน คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่กลัวความรัก อีกคนอาจจะเป็นคนที่โหยหาความรักก็ได้นะคะ พลังงานของคุณก็คือกลัวความรัก กลัวความผิดหวังมากกว่านะคะ อยากรักคนที่ใช่ ไม่ได้อยากจะรักล้อเล่น ไม่อยากจะพบเจอกับความผิดหวัง ไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่บ่อยๆ หรือว่าซ้ำๆ อยากพบเจอคนที่ใช่แล้วคบกันยาวๆเลยนั่นเอง ส่วนพลังงานของเขาก็คือคนที่โหยหาความรัก อยากได้ความรักที่ดี อยากพบเจอคนที่ใช่ คนที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป คนที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนั่นเองนะคะ เบื่อแล้วความเจ็บปวด เบื่อแล้วความเสียใจ ไม่อยากเจ็บปวด ไม่อยากเสียใจแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคุณกับเขาได้พบได้เจอกันหรือยังนะคะ คุณและเขาได้พบเจอกันหรือยัง ครอบครัวนะคะ แฮงแมนนะคะ 6ถ้วยนะคะ หากไม่ใช่รักในอดีตนะคะ อดีตชาติวนเวียนกลับมา มีเกณฑ์มากๆว่าอาจจะเป็นคนคุ้นเคย คนเคยรักแฟนเก่า คนที่เคยรู้จักมานานแสนนานแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ ครอบครัวของคุณทั้งคู่ก็อาจจะเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่มีการพัฒนา มีการนิ่งเงียบจากกันไปไหม แต่พลังงานค่อนข้างชัดเจนว่าเคยรู้จักกันมาก่อน บางคู่อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่ากันก็ได้ เคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าบางคู่ก็อาจจะเป็นคนคุ้นเคย คนเคยรู้จักสมัยเด็ก ครอบครัวของคุณทั้งคู่มีความสนิทสนม มีความรู้จักกันนั่นเองนะคะ แต่ว่าสถานะความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่รู้ใจตัวเอง เพิ่งมารู้ใจตัวเอง หรือว่าตอนที่ต่างคนต่างโสดนั่นเองถึงได้มีเวลาได้มองกัน ได้ใส่ใจกัน ได้ไตร่ตรองกันและกันนั่นเองนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความผูกพัน ความจริงใจ สายใยที่ผูกกัน หรือว่าด้ายแดงของคุณทั้งคู่ ไม่ว่าจะห่างกันไปยังไงนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้สถานะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ตาม คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ยังไงก็จะได้วนเวียนกลับมาหากันนั่นเอง มันเป็นเวลา มันถึงเวลาของคุณแล้วที่ความจริงจัง ความมั่นคง ความตั้งใจ หรือว่าความรักจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณเป็นคนโสด คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคุณก็คือคนโสดนั่นเองนะคะ แต่ว่าคนโสดคนนี้คุณเคยรู้จักเขามาแล้วเป็นอย่างดี บางคนอาจเป็นแฟนเก่า เป็นคนรักเก่า เป็นคนในครอบครัว เป็นสามีภรรยากันเลิกลาจากกันแล้วก็ตัดกันไม่ขาดวนเวียนกลับมาหากันใหม่ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน บทพิสูจน์ของคำว่า แม้ว่าจะเลิกลาจากกันไปยังไง ก็จะวนเวียนกลับมาหากันอีกอยู่ดีนั่นเองนะคะ แต่หากไม่ใช่แฟนเก่าคนรักเก่าก็อาจจะเป็นคนคุ้นเคย คนเคยรู้จักสมัยเด็กสมัยทำงานก็ได้ แล้วก็ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันมาสักพัก แต่ว่าครอบครัวของคุณทั้งคู่มีความสนิทสนมกัน รู้จักกันเป็นอย่างดีทั้งครอบครัวคุณครอบครัวเขา หรือว่าอาจจะเป็นครอบครัวฝั่งคุณชอบเขาครอบครัวฝั่งเขาชอบคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ มีพลังงานของความเป็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แล้วก็หากว่าเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันมาก่อน สถานะความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการพัฒนาไม่ได้มีการเริ่มต้น อาจจะเป็นเพราะตัวคุณยังไม่เปิดใจให้เขา หรือว่าตอนนั้นเขาอาจจะมีเจ้าของหัวใจอยู่ก็ได้ คนยังไม่ใช่เวลายังไม่ใช่นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้วก็เขาแล้วนะคะ คู่แท้ที่ยังไงก็จะต้องได้มาพบมาเจอกัน ความรักความผูกพันด้ายแดงจะดึงให้คุณทั้งคู่เข้ามาหากันแล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์นั่นเอง เริ่มต้นเปิดใจให้กันเริ่มต้นเรียนรู้กันนะคะ คนหนึ่งกลัวความรัก คนหนึ่งโหยหาความรัก แต่ว่าความรักของคุณทั้งคู่จะเติมเต็มกันและกันแล้วก็จะเปลี่ยนหัวใจกันและกันนั่นเองนะคะ